มาณนี้จ้ะหนุนถอนต้นอีก <laughs> ถอนต้นเลย กระชากออกมาใหญ่ นี่ นี่จ้ะ แมงลัก เห็นไหมล่ะเนี่ย เด่นถึงอยู่บนหัวเนี่ย แล้วก็จะเก็บกะเพราด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะ เก็บมะเขือ เก็บแตง เก็บพริก เก็บมะเขือเทศ แล้วก็จะเก็บกะเพราไปด้วยจ้ะนะ มะเขือก็ยังพอให้เก็บอยู่จ้ะ แต่ก็ไม่ได้ดกเนาะ ไม่ได้ดกมากมายเหมือน 2-3 รอบที่แล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆ มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ อากาศกลางคืนก็เย็นหนาว ใบไม้ลมแรง ใบไม้ก็เริ่มเหลือง จะร่วงกันหมดละ ผักจอยมันก็ใกล้จะกลับบ้านเก่าหมดแล้วจ้ะนะ แต่ถ้ามันหนาวแต่ถ้ามันร้อนเหมือนเมืองไทย มันก็จะอยู่ได้นาน อยู่หลายปี แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็เนาะ รอปลูกใหม่ปีหน้าอะไรประมาณนี้จ้ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกันนี่จ้ะ อันนี้จะยังไม่เก็บหรอก มันยังอ่อนอยู่ จะเก็บอันไหนที่มันพอลูกโตจ้ะ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็จะเก็บไป อันนี้มันเริ่มแก่แล้วเนี่ย เราก็เก็บไปเลยจ้ะ มันก็เหลือติดต้นอยู่มั่งอะจ้ะเนี่ย แต่ว่ามันยังไอ้นี่เกินไป ยังเล็กเกินไป นี่อย่างนี้ ต้นนี้ก็ยังเล็กเกินไป ต้นนี้ก็คือต้องแหวกใบหาจ้ะนะ ต้องแหวกใบหา นี่อย่างเงี้ย แหวกใบหา <laughs> มันไม่มี มันแบบ มันก็จะหมดแล้วไง อันนี้ก็ยังไม่เก็บจ้ะ ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แอบอยู่ตรงนี้ มะเขือพันธุ์นี้ส่วนใหญ่จะมองหาลูกยากนะเพื่อนๆนะ เพราะมันลูกสีเขียวไง เราต้องแบบ รื้อใบหาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างนี้ เก็บไปเลย อันนี้ก็มะเขือพันธุ์จักรพรรดิ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเก็บ นี่ อันนี้ก็จะเก็บไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันเริ่มเหี่ยวๆเนาะ จะเก็บมะเขือเปราะลูกนี้ไปด้วยจ้ะ นี่ อันนั้นก็เล็กเกินไป มันเล็กหรือมันแก่นนี่แหละฮะไหนเร็วสิ มันก็เอาไว้ดูก่อน บางทีมันแก่นไงเพื่อนๆ มันแก่นหมายถึงมันเล็กเกินไป ยังไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย แล้วมันแก่งั้นน่ะ นี่นี่นี่ นี่ นี่เก็บไป นี่ อ่อนๆนะมันอร่อย แก่ก็อร่อยเหมือนกันแหละ ถ้าคนชอบกินนะจ๊ะนะ สำหรับจอยก็อร่อยหมดอะ นี่ เก็บไปซะนี่ นี่ อันนี้นะพูดกับตัวเองนะเพื่อนๆนะ โทษที นี่ พูดเองเออเอง เหมือนคนบ้าอยู่ในสวนคนเดียวก็พูดคนเดียวเนี่ยแหละเพื่อนๆเอ้ยจะพูดกับใคร อยู่คนเดียวเนาะ ในสวน ถ้าคนมาจอยก็ไม่พูดกับเขาอยู่ดีเพื่อนๆ อันนี้ก็ยังเอาไปเถอะ ยังอะไรหรอกขนาดยังเด็ดปุ๊เลย เห็นไหมเนี่ยมันไม่รอด กลับบ้านเก่ามาแล้วนั่นเห็นไหมล่ะ หาก็ไม่เจอนี่ มะเขือพันธุ์เนี้ยส่วนใหญ่อ่ะมันจะชอบแอบ นี่อย่างเงี้ย ต้องมองดูดีๆ วิ่งเก็บไม่ได้นะพันธุ์เนี้ย เก็บไม่ได้ผ่านตาหมด ถ้าวิ่งเก็บนี่ผ่านตาหมดอะ มาอีกทีแก่แล้วงั้นอะ ต้อง พลิกซ้ายพลิกขวา <laughs> พลิกลำต้นเขาอย่างเงี้ยฮะ พลิกซ้ายพลิกขวา เก็บอะไรเงี้ย เนี่ยก็แกงได้รอบหนึ่งนะในรอบนี้มันไม่ได้เยอะเหมือนทุกรอบก็ พอแกงอยู่เพื่อน พอเก็บเอาไปแกงอยู่ได้สัก เวลาหนึ่งอยู่เนี่ย มะเขือตอแหลดิ เยอะ พอเก็บหรือยัง บางทีมันแก่เกินไปก็อร่อยเหมือนกันมะเขือตอแหลอะ มันก็ยังดกอยู่นี่ ดูรอยตัวอะไรมาเจาะของมันเนี่ย เสียดาย นี่ มันดกเพื่อนๆนะ ลูกเต็มเลย มะเขือก็เอาแค่นี้ก่อน ไปเก็บแตงจ้ะทีเนี้ยนี่ ถือว่าเยอะนะ10 กว่าลูก ไปเก็บแตงในนี้ นี่จ้ะเก็บไป แตงนี่คือเก็บได้เยอะทุกรอบมาเนี่ย นี่ มาละยังไม่เก็บไปหรอกเพื่อนๆ ไม่ได้เก็บไปลูกไหนแก่ๆ ยังมาละยัง <laughs> ดีไซน์เองพูดเองดีไซน์เองฮะ อันนี้ยัง นี่จะเก็บลูกนี้ ยือมือเหมือนแม่นาคแล้วเนี่ยนี่ มะละก็ยังจ้ะเนี่ย เห็นไหม ใบบังใช่ไหมโอเคเห็นแล้วเนี่ย ในเนี้ย ก็มีหลายลูกอยู่จ้ะนะ มีอยู่หลายลูกที่จะพร้อมเก็บ อีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย อันนี้หมดละ เหลือไม่กี่ลูกรอให้มันโตเต็มที่ก่อน ไปเก็บพริกกันทีนี้เพื่อนๆ เก็บพริกจ้ะนะ พริกก็เก็บอันแต่แดงๆไป ต้องเปิดหาดูจ้ะ ไม่เปิดหาดูก็ไม่เจอ พริกทุกอย่างนะจอยจะบอกไว้ในคลิปนี้นะจอยจะไม่มานั่งตอบคอมเมนต์คนต่อคนนะเพื่อนๆมันบางทีคอมเมนต์ซ้ำๆกันน่ะ ถามซ้ำๆกันน่ะนะ ถามว่าทุกอย่างพริกทำไมไม่เก็บเอาไว้มะเขือเก็บไม่ได้พริกเก็บไม่ได้แล้วคือทุกอย่างเก็บ ไว้ในบ้านไม่ได้แต่ มันก็ตายคือเก่าเพราะมันไม่มีอากาศที่ถ่ายเท นะแล้วมันก็มีแมลงรบกวนแมลงหวี่ในบ้านนะ เก็บอะไรไม่ได้จ้ะเก็บเอาเข้าบ้านเลย มันก็ตายคือเก่า เพราะไม่ใช่มันในอากาศในบ้านกับนอกบ้านมันต่างกันเนาะเพื่อนๆธรรมชาติกับ ในบ้านมัน เอาง่ายๆเก็บไม่ได้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ได้ก็คือไม่ได้อะจ้ะ นี่ เห็นไหม พริก กลัวไม่รู้อีกทีอันนี้ก็ตายอีก พริกมะเขือ เก็บไป เอาผ้าห่มผ้าคลุมมันก็ตายคือเก่า อากาศมันหนาวมันไม่ใช่หนาวเหมือนบ้านเราจะได้ห่มผ้าแล้ว หายหนาวเพื่อนอันนี้ต้องเปิดที่ตรงฮีเตอร์มันก็ตายคือเก่าจ้ะนะ จอยบอกเอาไว้ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะต้องมีคนถามไง มีคนนึงถามก็ต้องมีคนนึงอีกถามจ้ะจอยได้ตอบในคลิปไว้อย่างนี้เลยจะได้รู้กันถ้าไหนเห็นจอยไม่ตอบก็แปลว่าจอยได้พูดไว้ในคลิปแล้ว นะเพื่อนๆ จอยก็ มีงานอย่างอื่นต้องทำไม่ได้มีเวลานั่งตอบอย่างเดียวไง คือเราได้พูดในคลิปไว้แล้วก็น่าตามนั้นแหละ อันนี้ ยังไม่เก็บอ่ะเพื่อนๆมันยังไม่แดงมันเป็นพริกขาวขี้หนูขาวอ่ะนะ ส่วนมะเขือยาวรอบนี้จอยไม่ตัดไปแต่มันยังเล็กอยู่เลย เก็บพริกตรงนี้ พริกพุ่ม อะไรจ้ะเนาะ จอยก็มีงานหลายอย่างเพื่อนไหนจะงานประจำไหนจะทำสวนไหนจะนู่นไหนนี่ถ้าไหนที่จอยได้พูดไว้ ในคลิปแล้วจอยจะไม่ตอบเพราะเราจอยได้อธิบายไว้แล้วไง จอยได้พูดเอาไว้แล้ว มันจะได้ทุ่นแรงจอยหน่อยจอยได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นมั่งไง ไม่ได้ว่าจองห่องอะไรทั้งนั้นอะคือเราตอบไปแล้วจะมาถามให้เราเขียนตอบอีกรอบเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจ <laughs> อึ้งกันอีก อันเนี้ยงามอยู่ ต้นเอ็นเลยเพื่อนๆเอ้ย ต้องเอาไอ้นี่กัน เอาไม้มาประคับประคองเข้าไว้ นอนแท่แร่นั่นแหละ เขาเรียกอะ นอนราบกับพื้นอะ เก็บไป อ่ะเก็บแตงต้นนี้ทีนี้ นี่ แตงร้าน แตงกวาธรรมดา ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ แล้วทีนี้จะเก็บมะเขือเทศทีนี้เพื่อนๆ นี่จ้ะ เก็บไปได้เท่าที่จอยจะเก็บนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ไปสุกที่บ้านจ้ะนะ เอาไว้ในสวนก็จะมีพวก ตัวอื่นมากินอะ นี่ เป็นภูมิแพ้เพื่อนๆเอ้ย ใบจอยก็ขี้เกียจเด็ดออกแล้วถ้าเด็ดออก แล้วนกมันเห็นมันมากินอ่ะเพื่อนๆนกจ้อง เด็ดอันนี้เอาเลยจ้ะเนี่ย นั่นเห็นไหมล่ะ อีก นี่ ข้างในอีกจ้ะ เอาประมาณนี้ เหลือให้ติดต้นมั่ง แมงลักมั่งทีนี้ นี่ หอมหอม ตัดไปอย่างนี้เลยไม่นั่น มันจะได้แตกจ้ะ นี่เพื่อนๆนะ ตัดไปประมาณนี้จ้ะหนุนถอนต้นอีก <laughs> ถอนต้นเลย กระชากออกมาใหญ่ นี่ นี่จ้ะ แมงลัก เห็นไหมล่ะเนี่ย เด่นถึงอยู่บนหัวเนี่ย แล้วก็จะเก็บกะเพราด้วยจ้ะ โหระพาก็จะเก็บไป เผื่อจะเอาไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ไง ดอกอะไรเงี้ยเก็บไปให้หมดจ้ะ เนี่ยอย่างเงี้ยจอยไม่ทิ้งนะจอยเก็บไปหมด หน้าหนาวมานี่เรายังสามารถ เอาไปใส่แกงให้มันหอมได้ไงเนาะ นี่ แล้วทีนี้ก็ มัด หอมหอมมาไปไว้แกงใส่ฟักทองเพื่อนๆ แล้วก็จะเก็บกะเพราด้วยจ้ะ มาเก็บกะเพราทีนี้ กะเพราก็จะตัดเหมือนกันนี่แหละ กะเพราก็ไม่รอดนะหน้าหนาวทุกอย่างไม่รอด ตายหมด นี่ หอมหอมกะเพราเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้ก็โหระพาหนึ่งถุง แมงลัก อันนี้แมงลักหนึ่งถุง กะเพรา อันนี้ก็ แตงมะเขือเทศ พริก นี่จ้ะแตงมะเขือเทศพริกมะเขือนี่ ประมาณนี้เพื่อนๆวันนี้รวมมิตรผักเลย เดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะ ก็เหลือไม่เยอะหรอกเพื่อนๆนี่พริกก็ยังพอมีเหลือ ก็มะเขือก็ยังพอมีเหลือจ้ะแต่ก็ไม่ได้เยอะดกอะไรมากมายแล้วจอยก็เก็บไอ้ โหระพาแมงลักกะเพรามาด้วยแต่ไม่ได้เอาออกถุงเนาะให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย